อนมากอยากได้แฟนป่าว หวังเวิร์ด แปลว่า เป็นห่วง
ช่วงฮาหน้าแหก
ายสองคนนั่งคุยกันที่สวนสาธารณะ กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังมึงอยากฟังไหม
ฟังก็ฟังวะ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งชอบทะเลาะกันวันหนึ่งภรรยาให้สามีไปซื้อผงซักฟอกให้ แต่สามีซื้อน้ำยาล้างจานมา ภรรยาเลยถามว่าทำไมเอ็งซื้อน้ำยาล้างจานมาวะ สามีตอบว่ามีหน้าที่ซักซักไป ต่อมาภรรยาคิดแก้แค้นในคืนวันที่สองเลยให้กินข้าวเปล่า ไม่มีกับ สามีถามว่ากับข้าวละภรรยาตอบอย่าเรื่องมากมีหน้าที่กินกินไปพอต่อมาวันที่สี่
เฮยวันที่สามละวะ ไปไหน
มีหน้าที่ฟังมึงก็ฟังไป